โอ้โหเป็นหมอพยาบาลเพียบเลยมาสอนที่มหาวิทยาลัยสิรินธรโอ้โหแพทย์แผนไทยรุ่นที่4เป็นหมออยู่สาธารณสุขอยู่โน่นอยู่นี่ทั่วประเทศไทยเออไอเรานี่ไม่ได้โง่นะ มีด็อกเตอร์มาเรียนกับเราเยอะเลยทั้งเป็นพระทั้งเป็นหมอเป็นอะไรโอ้โหเลยตั้งแต่นั้นมา อาตมาเปลี่ยนเลยความคิดที่ว่าอาจารย์อาตมาว่าโง่เพื่อนอาตมาว่าอาตมาโง่ลูกศิษย์ไม่ใช่ลูกศิษย์อะไรนะ พ่อแม่เราไม่ได้เรียนหนังสือเรานึกว่าเราโง่ที่ไหนได้เราไม่ได้โง่เราฉลาดโอ้โหตั้งแต่นั้นพอเปลี่ยนความคิดว่าเราฉลาดปั๊บตั้งแต่วันนั้นนะอายุ35 36มาจนถึงจุดนี้ยิ่งไปไหนเนี่ยคนเห็นอาตมาโอ้โหอาจารย์ถนอมฉลาดไม่ฉลาด ฉลาดสิไม่ฉลาดได้ไงไม่ฉลาดแล้วเราจะมานั่งไง <laughs> ยอตัวเองแล้วนะเพราะอะไรดูเนี่ยอาตมาไหม นี่3ก็มี0ก็มีเนี่ย3ก็มีไอคิว7เนี่ยที่อาตมาว่าอาตมาไอคิว7 4ไม่มี1มี3มีไอคิว3โอ้โหอาตมาการกระทำ สูงเหมือนกัน โอเคเรามาดู ไอคิว1 ไอคิวอ่ะพี่อาร์มอ่ะ ฮะ3ไม่มี0มี3ไม่มี IQ 2ใช่6ไม่มี4ไม่มี2มี IQ 2เหมือนกัน2 2เหมือนกันโอเค แต่พอมาเลยนะพอมาวัยกลางคนได้ไหม2มี0มี2มี IQ 7เลยนะนี่เหมือนกัน3มี1มี2มี IQ 7ละโอ้โห7ทั้งบนทั้งล่างพอมาเลยนะพอมาวัยกลางคนวัย40ไปนี่ฉลาด หัวแหลมน่าดูเลย ฮะ เราอ่ะใช่ใช่ใช่ แต่ตอนเด็กเป็นเด็กๆเขามองดูโง่ซื่อบื้อน่าดูแต่40ไปนี่ว่าทำไมฉลาดน่าดูเลยไปกินยาอะไรมาไม่รู้ รู้สึกไหมรู้สึกไหม
กินพระพุทธธรรมนี่แหละค่ะ
กินพระพุทธธรรมเนี่ยแหละใช่ไหมโอเคได้ละไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ต้องส่องได้อันนี้โอเคละโอเคเรามาดูนะ ในนี้มี IQ 1ไหม ใคร IQ 1บ้างยกมือขึ้นดิ IQ 1 IQ 1 1คน2คน เนี่ยแถวนี้ด้วยเมื่อกี้เห็นแป๊บๆอ่ะเนี่ย คุณอะไรนะคุณขนองด้วยเนี่ยคุณขนองยกมือแล้วนั่น
ก็มีติดลบก็ติดลบไปแล้ว
ไม่มี คนอ่ะ IQ 1ทำไม การเรียนรู้อะไรเนี่ยเราบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยสมมติว่าอย่างกับคุณอัคนองก็ดีคุณอะไรนะ คุณนักก็ดีมาเรียนอะไรเนี่ยส่วนมากจะเริ่มด้วยอะไรนะเหมือนกับอวิชชาเหมือนเด็กอนุบาลเด็กประถมอ่ะไม่รู้อะไรเลยกอไก่ขอไข่ก็ต้องเริ่มตัวอักษรเริ่มเลข1บวก1 2บวก2อ่ะลบคูณหาร มาเรียนอะไรเนี่ยส่วนมากที่เราจะไปศึกษาความรู้อะไรเราไม่เป็นเลยสมมติเรื่องนวดเนี่ยเราไม่เคยไปเรียนนวดมาเลยใช่ไหมเริ่มตั้งแต่เลข0เลย มาเลยมาเรียนนวดจากกระดูกมาเรียนอะไรพวกเนี่ย เป็นไหมอันนั้นเป็นใช่ไหมรหัสชีวิตก็เหมือนกันหมอดู7ตัว11ฐานอะไรลายมือไม่รู้เลย เขาเรียกว่าคนที่มีเลข1เนี่ย IQ 1นี่คือว่าเขาไม่ได้เอาอะไรนะ เอาของเก่ามาของเก่านี่คือว่าพรสวรรค์หรือว่าอะไรนะอันเนี้ยของอะไรที่อดีตที่เนี่ยเขาไม่ได้ติดตัวมาสักอย่างเลข6เรื่องการรักษาบำบัดจะเรียนยังไงนวดยังไงท่าไหนนวดเฉลยสักไม่รู้เรื่องเลย ศูนย์ว่างเปล่าเลยพอมาดูเลข4กตัญญูเป็นยังไงรับผิดชอบเป็นยังไงออกไนเป็นยังไงไม่เป็นสักอย่างเลย
ใช่ไม่กตัญญูด้วยเหรอ
คือว่า กว่าจะเรียนรู้อะไรเนี่ยมันต้องเริ่มนับกับเลขศูนย์มันก็เลยว่าเหนื่อยมากๆฝึกฝนอะไรทุกอย่างเลย ไม่ใช่ว่าแค่เรียนรหัสชีวิตไม่ว่าแค่นั้นไม่ว่าเราจะไปเจอศาสตร์อะไรทุกศาสตร์เนี่ยเราจะนับเลขศูนย์ไปเลยเป็นไหมเป็นไหมไม่รู้จักไม่อะไรเริ่มจะแบบว่าเปล่าๆว่างเปล่าๆคนพวกเนี้ยเป็นคนที่ว่าอะไรนะ ว่างเปล่าเลยไปเรียนรู้อะไรเนี่ยรับไปไวไปเล่นเรียนในแลนด์มาร์คก็ไม่รู้เขาสอนอะไร ว่างเปล่าหมดโอ้โหพอเขาเรียนปุ๊บอ๋อเลยเริ่มฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นเนี่ยแต่พวกนี้จะมีความพยายามสูงนะIQ 1เนี่ยคนอื่นอย่างกับพวกเราเนี่ยอย่างกับ IQ 7เนี่ยเรียนบ้างไม่เรียนบ้างหลับบ้างตื่นบ้างอะไรนะ อาจารย์สอนเนี่ยเขาเข้าใจแล้วอาจารย์จะอ้าปากรู้แล้วอาจารย์จะพูดอะไรแต่เลขหนึ่งเนี่ย ต้องไปท่องต้องไปเปิดต้องไปอ่านต้องไปตำรากว่าจะจำได้10รอบ21รอบถึงจำแต่ IQ 7เนี่ยไม่ต้องอ่ะ เรียนจากนี่จบไปกลับไปเป็นครูสอนได้ละ เป็นอาจารย์สอนได้ละมันเร็วแต่ต่างกันตรงนี้นะ ยิ้มได้ไหมคนนั้นเนี่ย7กับ7ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเขามีแผนละไว้ แต่มากลัวมากเลยกลัว IQ 7พวกนี้แหละจบไปเนี่ยไปแข่งกับแต่มาเปิดร้านเลย แต่ IQ 1เนี่ยมาหลายๆรอบแต่มาไม่เป็นไรนะแต่ที่จริงมันอยู่แต่ว่าอะไรนะไม่จำเป็นต้องอันนี้นะอย่างเหมือนกับของใครเมื่อกี้ของนี่ของแม่อะไรนะ เนี่ย เนี่ยไหมIQ 222แต่พอมาวัยกลางคนละ IQ 7อ่ะช่วงนี้แบบว่าเรียนรู้อะไรไวทำอะไรก็ไวเรียนรู้ไวแต่เมื่อก่อนเนี่ยเชื่องช้าอะไรเนี่ย บางคนภาษาจีนมีอยู่ศัพท์คำหนึ่งว่า เซี่ยวเสือปี้แล้วต้าเว่ยปี้เจีย บางคนเด็กบางคนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยโง่ซื่อบื้อไม่ฉลาดแต่พอโตมาปุ๊บฉลาด แต่กลับกันนะบางคนแต่มันเป็นเด็กเนี่ยโอ้โหหน้าตาฉลาดเรียนรู้อะไรไปบวกลบคูณหารฉลาดแต่โตมาโง่อย่างกับควายมีไหมมีไหม
มีครับ
นี่แหละเรามาดู IQ เนี่ยต่อไปเรารู้แล้วเอ๊ะทำไมบางคนนะครับคุณ ไวๆโอ้ตอนเป็นเด็กตอนอะไรเนี่ยโง่มากแต่พอยิ่งแก่ไปโอ้ฉลาดเหมือนกับควายไม่ใช่ฉลาดเหมือนกับฉลาดเหมือนกับสิงโต
อืม
ฉลาดเหมือนกับควายไม่ใช่ฉลาดเหมือนกับสิงโตนะ
ใช่ ควายไม่โง่นะอาจารย์
ฮะ
นะ
ควายนี่ไม่โง่ใช่ไหม
ควายไม่โง่
ควายนี่ฉลาดใช่ไหมทำงานดำน้ำอะไร
ฉลาดครับ
อันนี้แหละนะ
มีบางคนนะโง่
อะไรนะ
คนนะโง่กว่าควายอาจารย์
คนนั้นโง่กว่าควายนะ โอเคต่อไปเรามาดู IQ ที่2 IQ ที่1พอแล้วเนาะ IQ ที่1เนี่ยถ้ามีปัญหาชีวิตไม่ว่าการงานหน้าที่แต่งงานหรือว่าจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยส่วนมากเนี่ยวัยเด็กเนี่ยวัยประถมวัยอะไรนะอายุ10ก่อน10ขวบเนี่ยเราก็จะอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมมีอะไรปุ๊บใครรังแกเราอะไรเราปุ๊บเราก็จะไปหาพ่อแม่มีอะไรปุ๊บจะทำทีจะเรียนโตขึ้นมาจะไปไหนนะก็จะพ่อแม่เนี่ยเพราะว่าเราจะไม่ขาดพ่อแม่มีอะไรมาอะไรก็จะไปถามพ่อแม่ก่อนเป็นไหมเป็นไหมคุณนัทเป็นไหม คุณนั่นนี่เป็นไหมเป็นนะพ่อแม่เป็นที่พึ่งอย่างดีเลย
อ่า
ใครตีใครดุใครด่าครูเพื่อนอะไรเอาละไปรายงานพ่อแม่ละวันนี้ครูตีวันนี้ดูครูเดินหูวันนี้โดนเพื่อนรังแกเพื่อนพ่อแม่ก็มาทะเลาะกับครูแล้วเฮ้ยใครตีลูกกูวะว่า
ใครจะรักเราเท่าพ่อแม่วะ
เนี่ยแม่แจ็คนี่จะบ่อยมากเลยนะเพราะว่าอะไรนะแจ็คมันไม่ค่อยสนใจเรียนใช่ไหมเสร็จแล้ว แม่แจ็คนี่พี่บัวเงินเนี่ยก็จะไปทะเลาะกับครูไปต่อยกับครูสุดท้ายแจ็คก็ต้องลำบากละครูก็ต้องย้ายแจ็คไปอยู่โรงเรียนนั้นเดี๋ยวไปอยู่โรงเรียนนั้นโอ้สงสารไอ้แจ็คมันนะบางที
ใช่ ก็ตอนอายุน้อยๆไง ก็ตอนแรกอะเด็กน้อยอะก็หาแม่ก่อน พอเริ่มมีนั่นมันก็ไปหาเพื่อน
มันขยันเรียนอยู่แต่ว่า
พอมีเพื่อนมันก็ไปหาแฟน
ขยันมัน IQ ที่7นั่นแหละมัน29112 IQ 7มันเรียนรู้เนี่ยการเรียนเนี่ยไม่ค่อยดีแต่ว่า นะมันเรียนจากกระดูกประมาณ7ขวบอ่ะเวลาครูปวดเมื่อยบีบบีบบีบมึง โอ้ครูได้ตกใจเลยเฮ้ยพอครูดีขึ้นเลยให้คะแนนผ่านเลยอย่างเงี้ยนะ ครูเลยบอกว่าแจ็คเนี่ยมันเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องนะแต่มันนวดมันบีบเนี่ยเก่งจังเลยอย่างเงี้ยนี่แหละบางที ลูกหลานตะมานเรียนหนังสือพอๆกับอะไรนะน้าพูดน้าเลยพอๆกับตะมานเรียนหนังสือทฤษฎีเก่งทุกคนเลยแต่ปฏิบัติเนี่ยโหอย่าบอกใครเลยอยากเก่งเรื่องปฏิบัติ โอเคต่อไปม.ต้น ม.ต้นนี่มันมีของเก่ามาแล้ว1ตัว IQ เลข2ไหมเรามาดูไหมอย่างกับของ คุณโจ๊กเก้ไหม3มันไม่ได้มีมาแต่0มีมาแล้วไหมใครที่303หรือว่าอะไรเนี่ย IQ 2เห็นไหม มี0 1มี3ไม่มี4ไม่มีไอ้4มีอันนี้ Q 5นี่คือ IQ 1มี3ไม่มี4ไม่มี1พามาแล้วเหมือนกันอันนี้เห็นไหม1อันนี้ IQ 4ใช่ไหมอันนี้6ไม่มี4ไม่มีเอ๊ะ2มีเห็นไหมมันพาเลขอะไรนะเลข2มาแล้ว1ตัวละ มันเลยมีอะไรนะพรสวรรค์เรื่องเลข2มันเรียนรู้มันละเกี่ยวกับยอมรับคนเกี่ยวกับเข้าหาคนแยกแยะอะไรดีแต่4กับ6มันไม่มีมันต้องมาฝึกฝน
สอง
อนาคตต้องฝึกฝนต้องเรียนรู้การเสียสละการให้ เหมือนกันเนี่ยเลข0นะครับของใครที่มี0 3 0 3 IQ 2เนี่ยดีไม่ดีเนี่ย3เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงต้องแบบว่าพูดไปพูดมาพูดผิดพูดถูกพูดถูกผิดผิดผิดปุ๊บเป็นไงโดนคนเขกหัวปุ๊บโอ้เนี่ยรู้ไงรู้ต้องจะพูดอะไรต้องดูกาลเทศะต้องดูก่อนว่าเจอคนพูดภาษาคนเจอพระต้องยกมือไหว้พูดภาษาพระเจอผีก็คุยภาษาผีหรือว่าอะไรเนี่ย303เนี่ยมันจะมีอะไรนะคลื่นอะไรมาใส่สมองเฮ้ยพูดที่มันมีจะได้ชอบยินเสียงกระซิบเหมือนกันเมื่อวานใครไม่รู้ที่นั่งอยู่บ้านดินเนี่ยได้มีเสียงกระซิบมาเฮ้ยทำอะไรกันนะคุยด้วยกันแล้วไปเลยอะไรเนี่ยไหม303เนี่ยมันจะมีสื่อสารเกี่ยวกับช่องลมช่องว่างช่องอะไรเนี่ยมาบ่อยเพราะว่ามันมาของมันเองนะบางทีคนที่มีรหัส303หรือว่าเลข0พวกเนี่ย สมมติเราตั้งจิตอยากจะเรียน บ่งต้อคิดว่าอยากเรียนบ่งต้อประมาณ3วันนะมีเพจเด้งขึ้นมาติ้งตองเอาเรียนบ่งต้ออาจารย์นู้นอาจารย์นี้ เดี๋ยวนี้อะไรนะ AI มันไวมากเลยมันอ่านความคิดเราได้เลยใช่ไหมเราเปิดดูอะไรแป๊บเดียวนะมันส่งมารุดเลยเราต้องการพันไม้อาตมาต้องการสมมติว่าอะไรนะไม้พันไม้ไผ่แต่มา search ไปดูไม้ไผ่ญี่ปุ่นไม้ไผ่ปุ๊บมันส่งพันไม้มาเต็มเลยพอไปซื้อมันปุ๊บนะมาห่อนี่กล่องใหญ่มากแกะไปแกะมาแกะไปอ้าวมีเสื้อ10 เม็ดก็โอ้โห ไอเราเนี่ยมาเพาะไปเพาะมาไผ่ที่มันว่ากับอาตมาปลูกออกมาคนละเรื่องกันเลยเอ้ยอาตมาเลยไอของอินเทอร์เน็ตอาตมาไม่ซื้ออีกแล้ว ไปซื้อลิ้นฟ้าอีกเหมือนกันโอ้โหอาตมาอยากจะปลูกลิ้นฟ้าพันธุ์ไต้หวันแบบว่าสักเมตรเดียวก็เอาเป็นร่มได้อาตมาชอบกินขมๆเป็นยาใช่ไหมลิ้นฟ้าเพกาอาตมามาเพาะก็สั่งจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเมล็ดพันธุ์มันก็ส่งมาโอ้โหเรากะว่าต้นมันประมาณสักชุ่มหัวนี่แหละออกมาพอเม็ดมาเพาะปุ๊บไม่ออกสักต้นเลยโอ้ยโมโหมากพอดีพี่สาวเอาต้นมะกล้ามาจากบ้านมาปลูกที่หลังออกมาฝักมันออกมาเยอะเลยอาตมาเลยเอาต้นของอาตมาเนี่ยมาเพาะเป็น200กว่าต้นวันนั้นรุ่นไหนไม่รู้รุ่น 4รุ่น5รุ่นอะไรเลยปลูกเพกาอาตมาได้ร่มด้วยแต่พอดีหน้าตอนนี้หน้าแล้งมันเลยก็ใบมันร่วงหมดนะอีกประมาณสักฝนลงมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหอาตมากินเพกาเนี่ยกินผัดเพกาขั่วเพกาปิ้งเกลือ จิ้มกับน้ำพริกโอ้โหจนแบบว่าขมหวานขมหวานแล้วกินแต่เพกาหน้าขมกันหมดเลยนะ บางทีเอาขายบางทีทำได้ถึงขายได้แล้วกินไม่ทันนะ โอเคนะเลข2นี่คือว่า IQ ที่2เนี่ยคล้ายๆว่า มันมีของเก่ามาแล้วนะเหมือนกันอาตมาเนี่ยเวลาอาตมาอยากจะเรียนอยากศึกษาอะไรปุ๊บเนี่ยอาตมาส่งคลื่นไปปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวของที่เราอยากต้องการเรียนต้องการรู้อะไรเนี่ยมันมาเลยเป็นไหมเป็นไหมใครที่มี303มาแล้วนะมันจะดึงดูดมาเลย เป็นนะมีนะเนี่ยนะครับโอเค IQ 2นี่ มันระดับม.ต้นกับอะไรนะ ม.ต้นกับประถมเนี่ยม.ต้นก็ต้องเรียนรู้เก่งกว่าไหมมีสุคูณมี square root มีบวกมีหารมีคูณมีอะไรแต่ประถมเนี่ยมีบวกมีลบอันนี้จะมีเรื่องมีคูณมีหารมี square root เริ่มเลยนะเริ่มฉลาดขึ้นละรู้สึกไหมพวกนี้มันมีของเก่ามาละเริ่มฉลาดขึ้นกันหน่อยพวกนี้เวลา มีปัญหาปุ๊บส่วนมากจะเริ่มอายุ12ละหลังจากประถมละ12 13 14เริ่มมีความคิดอะไรนะมีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยอันนี้จะไม่ไปหาพ่อแม่ละเพราะว่าเรียนรู้อะไรเยอะละวิ่งไปรายงานคุณครู ใครตีใครต่อยใครรังแกใครอะไรไปหาคุณครูพอโตไปแล้วจะทำงานจะไปโรงเรียนจะไปอะไรก็ปรึกษาคุณครูนั่นแหละ คุณครูเป็นที่ปรึกษายอดเยี่ยมที่สุดเลยเป็นไหมเป็นไหม เลข2นะ IQ 2ต่อไปม.ปลายม.ปลาย IQ 3เอ๊ะในนี้ไม่มี IQ 3นะ นี่ IQ 3ของคุณแมน คุณแมนไหม2เอ๊ะ ไม่ไหม IQ 3ใช่ไหม8มีเห็นไหม3มีแต่2ไม่มี IQ 3คือว่าเลขอดีตมันพามาแล้วเลข3 1ตัวเลข8ไม่ว่ามีตัว2ตัว3ตัวนี่คือว่าเอามาละโดยเฉพาะเลข8เนี่ยโอ้โหคุณแมนเนี่ยเรื่องการหาเงินการบริการการจัดการการวางแผนหาเงินเก่งไหม หาเงินเก่งนะแล้วใช้เก่งด้วยนะเพราะ8 8 8 8 4ตัวเนี่ยหาเงินก็เก่งใช้เงินก็เก่งโดยเฉพาะ38112เนี่ยรหัสเดียวกับทักษิณด้วยนะ รหัสเดียวกับทักษิณนี่หาเงิน หมุนเงินนี่แป๊บเดียวนะ ถ้าแกไม่ไปเล่นการเมืองนี่รับรองจะมาว่ารวยระดับน้องๆแจ็คมาเลยแต่พอดีไปยุ่งกับการเมืองการเมืองเนี่ยมันเป็นอะไรไหมที่แบบว่าดำมากขาวมากหรือว่าอะไรมาสุดท้ายไหม บางที38112เนี่ยบอกว่าหาเงินหาไงไม่พอใช้โอ้ก่อนเขามาบวชเนี่ยอะไรโอ้โหหาเงินแบบได้มากมากแต่อะไรนะก็ไม่เห็นเงินเหลือสักบาทเลย เป็นไหมเป็นไหมเราหาเงินได้เยอะมากเห็นเงินมากแต่ว่าเงินเนี่ย มันหายไปไหนไม่รู้ไม่มีเก็บ ดังนั้นนะพวกนี้ต้องเก็บสะสมแบบไหนเป็นอสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินไว้รับรองมันจะงอกเงยขึ้นมาอีกได้นะม.ปลาย ม.ปลายนี่มันมีของเก่าอยู่2ตัวละมันก็ต้องฉลาดกว่าเลยนะ ฉลาดกว่าอะไรนะ เด็กประถมเด็กมัธยมพวกนี้เริ่มอะไรนะอายุ17 18 16อะไรเนี่ยมันเริ่มมีอะไรนะ มีเพื่อนละ ผู้ชายก็อยู่กับผู้ชายผู้หญิงก็อยู่กับผู้หญิงส่วนมากใครที่ IQ 3เนี่ย ผู้ชายอยู่กับผู้ชายเลยกลายเป็นอะไรนะ เป็นกระเทยไม่ใช่กระเทยเป็นตุ๊ดใช่ไหมถ้าผู้หญิงกับผู้หญิงก็เป็นเกย์ อันนี้ IQ 3เนี่ยอาจจะมีอาตมามีคนถามว่าหลวงพ่อหลวงพ่อไปไต้หวันก็ดีไปต่างประเทศเนี่ยทำไมเมืองไทยเมืองพุทธเนี่ยทำไมมีกระเทยเยอะจังเลยอ๋อ แสดงว่าเขาบางคนบางหลวงพ่อว่าโอ้กระเทยในบางครั้งเนี่ยชาติก่อนเนี่ยผิดศีลข้ออะไรนะข้อ 3ผิดศีลข้อ3เยอะชาตินี้เกิดมาเลยก็ต้อง
สามกาเม
จากเป็นผู้ชายหรือกลายเป็นผู้หญิงจากเป็นผู้หญิงหรือกลายเป็นผู้ชาย
อันนั้นละครชีวิตค่ะอาจารย์เขาบอก
ละครชีวิตใช่ไหม ใช่บางครั้งเนี่ยเราดูบางครั้งเราดูนะลูกศิษย์อาตมาหลายคนที่สังเกตถ้าภาษาไทยจีนว่าเหนียงเหนียงเชียงเหนียงเหนียงเชียงว่าจะนี่มันจะเนี่ยนี่แสดงว่าเราไปดูแล้ว IQ 3นะเนี่ย ดีอาตมาก็ IQ 3เหมือนกันอาตมามาบวชซะก่อนถ้าไม่งั้นอาตมาก็น้อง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 เนี่ย โอ้แล้วก็พระเชียงใหม่นี่รู้หรือเปล่านะพระเชียงใหม่นี่ก็ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีเจ้าโอ้บางทีเนี่ยพระอาตมาเสียวเสียวเลยนะดีอาตมาบวชซะก่อนไม่งั้นอาตมาอยู่เชียงใหม่อาตมาก็น่าจะไม่เหลือแล้ว เจ้า เพราะว่าพระตุ๊ดเยอะเหมือนกันนะเชียงใหม่เนี่ยเนี่ยแหละอันตรายนะว่าเลข3นี่เป็น IQ ที่ว่าโอกาสที่จะเป็นเพศตรงข้ามเพราะว่ามีปัญหาแล้วก็ ผู้หญิงก็ปรึกษาผู้หญิงผู้ชายก็อยู่ผู้ชายคือว่าจะอยู่ในป่าเดียวกันนะเพราะว่าเป็นช่วงวัยภาษาจีนวัยพันนี่ฉีพวกนี้ก็จะฉลาดนิดหน่อยฉลาดกว่านี่ไม่ไปหาพ่อไม่ไปหาแม่ไม่สนใจคุณครูไม่สนใจละสนใจแต่เพื่อน ร่วมห้องกัน ต่อไปเหมือนกับอันนี้นะไหมใครนะ ใครนะ อันนี้นี่ไหมใครนะ ชื่อจอยชื่อจอยกับ IQ 3เหมือนกัน โอเคต่อไป IQ 4ใคร IQ 4บ้างยกมือ โอ้แม่ชีทั้งนั้นเลยนะใน IQ 4 IQ 4นี่เด็กมหาลัยเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเขาเรียกว่า สังเกตไหมเข้ามหาลัยทำไมมหาลัยต้องเรียน4ปีสายวิทย์สายคณิตสายอะไรพวกเราต้องเรียน4ปีคำว่าอะไรๆเนี่ยต้อง4ปีมันถึงจะเชี่ยวชาญชำนาญเราจะเรียนแพทย์เรียนหมอเรียนบางครั้งหมอต้อง5ปีอย่างกับ chiropractic ต้องเรียน6ปี4ปีแล้วก็ไปโฟกัสจาก chiro อีก2ปีกว่าจะจบมา5ปีคือว่าเด็กมหาลัยเนี่ยเป็นไงฉลาดไหม โอ้ใครสอบจะสอบเข้ามหาลัยได้บางยิ่งมหาลัยเอกชนด้วยโอ้โหต้องสอบต้องอะไรถ้าเรียนไม่เก่งไม่ได้เกรด A เกรดอะไรโอ้โหเข้าไม่ได้ แต่ว่ากว่าจะเรียนม.ประถมม.ต้นม.ปลายจบบางคนไม่ทันจบม.ปลายละ แต่งงานไปก่อนละมีครอบครัวก่อนละก็มีแต่ใครเข้ามหาลัยได้เนี่ยโอ้โหแต่ว่าเด็กมันเก่งไม่เก่ง เรียนเก่งเรียนเก่งและความรู้อะไรและคนที่เด็กพวกมหาลัยเนี่ยบางทีเรียนบ้างไม่เรียนบ้างก็จบ แต่มาชอบคลิปที่ว่าอะไรนะเด็กมหาลัยเมืองไทยเนี่ยเสร็จแล้วไปเป็นลูกจ้างใช่ไหมจบมาแล้วก็ป.โทป.เอกก็เป็นลูกจ้างไอเด็กกันนี่อีกนะ เจ้าพ่อเจ้าอะไรนะที่มาเฟียที่มันคลิปมันสั้นๆนะแต่มาฟังแล้วชอบโดนใจมากเลยแล้วบางคนเนี่ยไอไม่ได้จบเด็กจบป.4 เนี่ยเป็นผู้จัดการคุมอะไรนะ คุมงานอะไรเจ้าของกิจการอะไรทำนองนี้แหละ โอเค ต่อไป เด็กมหาลัยนี่เริ่มมีแฟนหรือยังอายุ18มีแล้วใช่ไหมมีปัญหาที่ปรึกษาคนไหนก็เพศตรงข้ามถ้าเรามีกิ๊กก็ไปปรึกษากิ๊กมีกุ๊กก็ไปปรึกษากุ๊กแล้วผู้หญิงก็ไปปรึกษาผู้ชายผู้ชายก็ไปปรึกษาผู้หญิง เราจะไม่ไปหาคุณครูพ่อแม่อะไรละจะไปปรึกษาผู้อะไรนะเพศตรงข้ามเป็นไหมเป็นไหม ฮะเป็นไหม ถ้าเป็นพระก็ไปปรึกษาแม่ชีถ้าเป็นแม่ชีก็มาปรึกษาพระอย่างเงี้ยนะคือว่าเราดูเลยรู้เลยอ๋ออันนี้เป็นไอคิว 4ละเพราะว่าเขาไม่ไปปรึกษาผู้ด้อยกว่าละเขาไม่รู้ละเด็กมหาลัยมันจะฉลาดกว่าละ ต่อไปเลข5ด็อกเตอร์ เรามาดูด็อกเตอร์อ้อมหายแซบไปแล้วนอนหลับแล้ว เอาไปแล้วน่าจะไปแล้วโดดแล้ว ไปแล้วอาบน้ำอาบท่าไปส่งแม่ชีแล้ว ด็อกเตอร์ปอโทเห็นมีหลายคนในนี้จบปอโทบางคนยังไม่แสดงออกนะไม่เป็นไรIQ 5เรามาดู เห็นไหม4มีแล้ว1มีแล้วเห็นไหม3ไม่มีของมันที่พามาเป็นไงบ้าง มันมีมามันอดีตมันมี2แล้วเป็นไงเรื่องออกกำลังออกกันไหนเรื่องจัดการเรื่องรับผิดชอบเรื่องกตัญญูเรื่องอะไรเขาเป็นหมดละและเป็นตัวของตัวเองก็เป็นหมดละแต่เรื่องอะไรนะการพูดการจาไม่เป็นเพราะว่าไม่ได้เอาเลข3มา แต่อย่างกับคุณบอสสังเกตคุณบอสมันจับไมค์ปุ๊บเนี่ยโห3เขาเอามา4ตัวเลย1993 03 23แล้วก็อนาคตก็3 3 3 0 3โอ้โหทั้งหมดรวมแล้ว5ตัวเลยเนี่ยเขามีอะไรนะการสื่อสารกันเจรจาไม่แน่นะอดีตชาตินี้อาจจะเป็นนตอุดมหรือว่าเป็นใครมาเกิดหรือว่าเป็นนักพูดนักเทศนักบรรยายนักอะไรมาละนักร้องดีไม่ดี303เนี่ยล่าสุดเนี่ยมีญาติที่คนไข้มาวันนี้ก็มา แล้วก็อะไรนะมาถามวันนี้ลูกให้มาถามเมื่อวานเนี่ยโหพอดีไปคุยปุ๊บอัดเสียงอาตมาไปคุยปุ๊บบอกลูกเลยมีปัญหาอยากจะมาถามอีกหรือก็ต้องเอาอะไรนะ แบกคำถามลูกมาถามอาตมาอีก ตอนกินข้าวอันนั้นนะลูกสาวรู้สึกรหัสอะไรนะ303เหมือนกันเป็นดารานะตอนนี้อยู่ไม่รู้ช่องไหนไม่รู้แต่กำลังเนี่ยวันที่23อะไรเนี่ยก็อาจจะมีการอะไรมาอะไรนะมาโปรโมทขายหมู่บ้านอะไรไม่รู้ที่ไหนไม่รู้ในไทยทำ เป็นดารานักร้องหรือว่าอะไรเนี่ยที่จะความใฝ่ฝันอยากจะไปเข้าฮอลลีวูดอะไรเนี่ย ไม่แน่เดี๋ยวถ้าพามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสวัสดีกันหน่อย ร้องเพลงให้ฟัง ล่าสุดนี่ที่จริงช่วงหลังมันเนี่ยเมื่อก่อนๆเนี่ยจะมาที่เนี่ยดารานักร้องมาเรียนเยอะเหมือนกันนะอย่างกับป๊อปอารยารู้จักไหม ป๊อปปริยาที่เป็นนางงามจักรวาลที่นั่นน่ะป๊อปปริยานั่นก็มาเรียนรุ่น14 15รอบแรกโอ้โหเอาห้องเรียนมาคึกคักน่าดูเลยมีแต่คนอะไรนะขอถ่ายรูปเต็มเลยไม่มีสมาธิสอนเลยแต่มาก็จ้องอยู่ตอนนั้นคนไหนกันแน่เนี่ย ตอนหลังเนี่ยอ๋อคนนี้เองนะแต่ตอนนั้นไม่สวยแล้วเพราะว่ามันเริ่มหย่อนเริ่มยานแล้วนะแต่ตอนนี้เขาก็รักษาหุ่นดีอยู่มันไม่ได้มานานแล้ว มีพวกค่ายอาสยามก็มายันน้องพึ่งอาสยามลูกน้ำอาสยามอาจจะอาสยามหรือว่าอะไรเอามาเยอะแต่มาไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าแคร์ไปมากเดี๋ยวก็ยุ่งกันนะกลัวดารานักร้องนี่ห่างๆไว้เดี๋ยวเป็นข่าวเป็นข่าวแล้วจะมาติดพวงด้วยไปอันตราย โอเคเลข5เนี่ยเห็นไหมมันมีของเก่ามาแล้วเลข5พวกด็อกเตอร์นี่เป็นไงเรียนรู้เยอะไหมเรียนรู้เยอะ เชื่อใครไหมอย่างกับด็อกเตอร์อ้อมบอกว่าด็อกเตอร์เนี่ยไม่ค่อยเชื่ออะไร พ่อแม่ก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าเรียนสูงพ่อแม่อะไรนะ เรียนพ่อแม่ขายควายส่งควายเรียนไม่ใช่ พ่อแม่ขายอะไรนะขายควายส่งลูกเรียนจบด็อกเตอร์ นะ ขายนาส่งควายเรียน พวกด็อกเตอร์ทั้งหลายเนี่ยโอ้โหบางทีเนี่ยเขาว่าพ่อแม่เนี่ยสงสารนะดูนะ นี่ฟังรู้เนี่ย โอ้โห อุตส่าห์ส่งลูกเรียนแต่พอลูกเรียนจบด็อกเตอร์มาปุ๊บเป็นไงมาดูถูกพ่อแม่ มาสลับกันใช่ไหม มาเอ๊ะดูพ่อแม่ไม่รู้หนังสือแต่พ่อแม่เนี่ยโอ้สร้างบ้านซื้อรถทำอะไรแต่ลูกเนี่ย บางคนเนี่ยจบด็อกเตอร์มาแบมือขอแม่อยู่แต่มามีลูกศิษย์ไม่ใช่มีลูกศิษย์คนไข้คนหนึ่งเขามาที่ตำหนักบ่อยมาโอ้โหป.ตรีจบแล้วป.โทจะเรียนป.เอกอีกแต่ป.เอกเนี่ยก็ยังป.โทตอนนี้จบป.โทก็ยังไม่มีงานทำนะ ต่อป.เอกอีกก็ต้องขอแม่ประมาณหลายแสนเหมือนกันนะเป็นล้านอ่ะจะต้องไปเรียนต่อที่อเมริกาตอนไหนโอ้แม่บอกว่าฉันก็แก่แล้วฉันมาหาไม่เงินถ้าคุณจะไปเรียนต่อโทต่อเอกต่ออะไรให้ไปหาเงินเองเรียนเองแกก็ไม่มีแกก็มาคุยโอ้แม่แกพามาบีบมานวดบ่อยเหมือนกันเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้เครียดนะเนี่ยบางครั้งด็อกเตอร์โทด็อกเตอร์เอกทั้งหลายเนี่ยบางครั้งคือว่าความรู้มีหมดเลยที่ว่าเคยได้ยินไหมความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะว่าเลข7เลข6 IQ เนี่ยความรู้มันเยอะมากแต่คือว่าบางทีขาดการปฏิบัติขาดการปฏิบัติบางที พวกนี้เนี่ยจะเป็นคนว่าถามผู้รู้ ถามที่เราศรัทธาเราชอบสมมติว่าคุณยายคนนี้คุณแม่คนนี้ผมไม่ได้เรียนหนังสือแต่เขาชำนาญเรื่องนวดท้องชำนาญเรื่องนี้ปุ๊บเราหาเป็นเขาเป็นที่ปรึกษาล่าสุดเนี่ยนะครับคุณอะไรนะ ดีโก้นี่เป็นศาสตราจารย์อาจารย์สอนที่ประเทศบราซิลที่จะเชิญอาตมาไปช่วง December November ปลายปีเนี่ยนะจะเกินกันจังตารางไว้ประมาณ1 เดือน แกเป็นศาสตราจารย์จะพาอาตมาไปถ่ายทอดไปสอนไปอะไรไม่รู้อาตมาก็เอาแล้วแต่คิดยังไงก็ให้เขาดูแลหมดค่าตั๋วเครื่องบินค่ากินค่าที่พักอะไร คุยกันไว้ นี่แหละแกมาแกโอ้โหหุ่นสูงหุ่นดีหล่อมากๆอนาโตมีนี่เนี่ยเก่งมากเลยแล้วสอนนวดไทยสอนอะไรลีลาเพรียวมากๆแล้วก็มีอะไรนะคนติดตามเนี่ยเป็นล้านเลย เอ๊ะอยู่ดีๆแกไปชอบไปไหนชอบเนี่ยไปให้คนแก่คนเฒ่าเดี๋ยวมาเยี่ยมโยมแม่ไปเห็นคุณแม่แต่มานวดท้องเป็นขอให้คุณแม่นวดท้องไปหมายความว่าบางทีขอมาสัมผัสดูกันว่าเป็นไงนวดไงไงอ๋อนี่รับวิชาไปแล้วอาจารย์20โรงเรียนดังๆในประเทศไทยไปมาหมดละล่าสุดนี้เหมือนกันก็ไปแอบไปเห็นแกลงเพจเอ้าไปหาหมอเทวดาเห็นไหมแกจะไปหาผู้รู้ผู้ชำนาญผู้อะไรเยอะ เพราะว่าอะไร IQ 5ไอ้ด็อกเตอร์ IQ คนที่อันเนี้ยปั๊บเขาจะอ่อนน้อมถ่อมตนเขาจะไปหาคน เก่าๆคนโบราณอาตมาสังเกตแกนะจะไปหาเนี่ยไปหาความรู้แล้วความรู้มาเขียนเป็นตำราเลยอาตมาสอนมา30 ปีอาตมายังตำราอาตมายังไม่สมบูรณ์นะโอ้แกทำหนังสือนี่อย่างดีเลยเล่มหนึ่งประมาณ 500-600 บาทเนี่ยของอะไรนะของด็อกเตอร์อิดิโก้เนี่ยนะเหมือนกัน พูดง่ายด็อกเตอร์ระดับด็อกเตอร์ปริญญาเอกปริญญาโทเนี่ยไปถามผู้รู้ เป็นไหมเป็นไหมใคร IQ 5เป็นไหม เป็นไหม เป็นผู้รู้แต่ไม่จำเป็นต้องเรียนสูงนะแต่เราศรัทธาเรายอมรับเราก็จะไปปรึกษา อ้าวต่อไป IQ 7 IQ 7 ยกมือขึ้น ไม่มีใครกล้ายกมือเลยอ่ะ โน่นคุณบอสอันนี้ IQ 7 อันนั้น
แมนชัย
ฮะคุณอันนั้นไม่ใช่ IQ 7นะแต่มาจำได้นะ คุณโต้งอ่ะ คุณโต้ง IQ 2
ไม่ใช่ คุณโต้งสองเอง
นะใช่ IQ 7
มีเบอร์สามเยอะ
ทั้งหมดเนี่ยทำไมถึง IQ 7 เพราะ IQ 7 เนี่ยมันมีของเก่ามาแล้วเห็นไหม เห็นไหมแบบพี่จอยมันเลข 7 มาแล้วเลข 5 ก็มาแล้วเลข 2 ก็มาแล้ว
อาจารย์คะหกกับเจ็ดต่างกันยังไง
ต่างกันไงเลข 6 นี่ <coughs> เลข 6 อดีตนี่ไงดูของคุณบอสเห็นไหม เลข 6 กับ 7 คุณบอสเห็นไหม เลข 3เลข 7 เลขอดีตมันเกิน 3 ตัวไหมอย่างกับเลข 3 มันมีมา 1 2 3นะอันนี้ 3 มีไหมมี 0 มีไหมมี 3 มีไหมมีแต่เลขอดีตเนี่ยมันมีมา 3 ตัวคือว่าซ้ำชั้นตกเป็น IQ 6เข้าใจไหม IQ 6 แต่ถ้าดูมีการกระทำความคิด 4 มี 1 มี 3 มีไม่มีเลขอดีตที่มันเกิน3ไหม1ก็มี 2 ตัว 4 ก็มี 2 ตัว 9 ก็มี 2 ตัว เลขมันมีแค่ 2 ตัว2มันไม่เกิน 3 IQ 7 เพราะว่าพวกนี้เห็นไหมมันมีของเก่าละ พูดอย่างกับของคุณอะไรนะ คุณบอสเนี่ยพูดเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วพูดมากด้วยพูดเยอะด้วย พูดเยอะไหม เยอะนะบางทีพูดอะไรไปแบบแล้วคนผู้เข้าผู้แก่เนี่ยเฮ้ยอย่าไปพูดปากหมาปากบอลปากนอกคนนี้เพราะว่าบางทีพูดอะไรปุ๊บเนี่ยเตือนผู้หลักผู้ใหญ่ตนผู้แก่เขาไม่เชื่อไม่ฟังอ้าวเกิดเป็นจริงขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมแบบการทำนายเนี่ยพวกรัสตาดามุสบ้างอะไรนะพวกหมออีทีบ้างเนี่ยบางเขาทำนายอนาคตทำนายประเทศทำนายโลกทำนายจะเกิดปุ๊บพวกนี้วาจาลั่นออกมาพวกนี้มันมีของเก่าแล้วมันเป็นแม่มดละเป็นอะไรนะใครว่าพยากรณ์อะไรปุ๊บเนี่ยแม่นทั้งนั้นเลย ใบพวกนี้ซื้อหวยไม่ถูกนะแต่ว่าใบหวยเนี่ยถูกบ่อยเลย มันไม่เชื่อลองไปดูนะ ต่อไป อ้าวรหัสชีวิตไม่ใช่รหัสชีวิต IQ เนี่ย IQ ไหนที่ว่าIQ ด็อกเตอร์นี่ถามผู้รู้แต่ IQ 7เนี่ยถามใครคุณบอสไปถามใคร ฮะ
จริงๆเหมือนหาความรู้ด้วยตัวเองอะฮะ
หาความรู้ด้วยตัวเองใช่ไหมเลข7 IQ 7เนี่ย คุณอะไรคุณเจ
เจ็ด
ฮะ
เจ็ดกับห้าอาจารย์
เจรัม ฮะ
เจ็ดกับห้า
7กับ5ใช่ไหมIQ 7เนี่ยส่วนมากจะคือว่าถามตัวเองตัดสินใจเองบางครั้งเนี่ยไปถามคนอื่นสุดท้ายเนี่ยมันมีฟันธงในใจตัวเองแล้วไปถามคนอื่นคนอื่นออกแบบอย่างนี้ออกแบบนั้นไอ้ตมาเหมือนกันนะอาตมามี IQ 3กับ7ใช่ไหม การกระทำ7ความคิด3ใช่ไหมหรือว่าไง
อาจารย์หกเหรอครับ
7 7 7ความคิด3การกระทำ7อาตมาชอบอะไรนะ บางทีชอบถามคนอื่นสุดท้ายอาตมาจะทำอะไรอาตมามีธงอาตมาแล้ว มีธงปักไว้แล้วยังไงคือกูถามแค่นั้นแหละแต่กูมีใจแล้วแต่กับหลวงพ่อธงเนี่ยแกจะรู้อาตมาดีแกอ่านใจอาตมาออกเฮ้ยไม่ต้องถามลุยเลยทำเลยเพราะว่าบางทีเราไปถามคนอื่นสุดท้าย ถามก็เปล่าประโยชน์อะทำไมถึงเปล่าประโยชน์เพราะว่าเรามีธงของเราแล้วเราไม่ฟังใครเลยแล้ว พูดง่าย IQ เลข7เนี่ยหัวดื้อเนี่ยหัวดื้อแล้ว IQ เลข7นี่ <coughs> ทำไมถึงว่า อธิษฐานจิตกลับมาเกิด จบละครชีวิต